สำนักงานเกษตรอำเภอโนนศิลา นำเสนอผลการดำเนินงานโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ปี 2566 แปลงใหญ่ของอำเภอโนนศิลา จำนวนทั้งสิ้น 52 แปลง ชนิดสินค้าแบ่งเป็น 8 รายการ มีพื้นที่ 17,779 ไร่ 25 ตารางวา จำนวนเกษตรกร 1,801 ราย แปลงใหญ่ที่เข้าร่วมกลุ่มแปลงใหญ่ยกระดับ จำนวน 40 กลุ่ม ประกอบด้วย แปลงใหญ่ทั่วไปข้าว 14 กลุ่ม แปลงใหญ่ทั่วไปมันสำปะหลัง 10 กลุ่ม แปลงใหญ่ทั่วไปผัก 9 กลุ่ม แปลงใหญ่ทั่วไปอ้อย 4 กลุ่ม แปลงใหญ่ทั่วไปเห็ด 1 กลุ่ม แปลงใหญ่ทั่วไปโคขุน 1 กลุ่ม และแปลงใหญ่ทั่วไปจิ้งหรีด 1 กลุ่ม งบประมาณรวมทั้งสิ้น 119,779,169 บาท แปลงใหญ่อำเภอโนนศิลา ที่มีผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์มากที่สุดคือ แปลงใหญ่ทั่วไปจิ้งหรีด หมู่ 11 ตำบลบ้านหัน โดยมีการรวมกลุ่มของชุมชนที่เคยเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดมาไม่น้อยกว่า 6 ปี กระทั่งได้เข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด และยกระดับสถานะของกลุ่มให้เป็นรูปธรรมตามแนวส่งเสริมของภาครัฐ ด้วยสมาชิกจำนวน 33 ราย พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนงบประมาณทั้งสิ้น 3 ล้านบาท ประกอบด้วยรายการดังต่อไปนี้ 1. อาคารรวบรวมผลผลิต 2. ห้องสุขา 3. โรงเรือนเลี้ยงจิ้งหรีด 4. ตู้แช่แข็ง 5. เครื่องซีลสุญญากาศ 6. ถุงซีลสุญญากาศ 7. เครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิทัล 8 เครื่องบดละเอียดอาหารสัตว์ 9 พันธุ์ไข่จิ้งหรีดทองดำหรือทองแดง 10 เครื่องอบที่หลบซ่อนจิ้งหรีดหรือแผงไข่กระดาษ 11 อาหารจิ้งหรีดสำเร็จรูปชนิดผง โปรตีนไม่น้อยกว่า 14% 12 กล่องสมาร์ทบอร์ดเลี้ยงจิ้งหรีด ในการยกระดับทั้งอาคารที่เลี้ยงที่ได้มาตรฐาน เครื่องมือ เครื่องจักร และวัตถุดิบในการเลี้ยง ตรงตามความต้องการของกลุ่ม ซึ่งสร้างความเข้มแข็งให้แปลงใหญ่ทั่วไปจิ้งหรีดบ้านหนองไฮ สามารถเพิ่มศักยภาพกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐาน และปริมาณตามที่ตลาดต้องการได้ ด้านการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต สมาชิกกลุ่มได้ทดลองใช้กากถั่วเหลือง เลี้ยงร่วมกับอาหารจิ้งหรีดสำเร็จรูป จากเดิมใช้อาหารสำเร็จรูป 3 กระสอบต่อรอบการเลี้ยง และได้ทดลองปรับเปลี่ยนมาใช้อาหารสำเร็จรูป 1 กระสอบ และกากถั่วเหลืองสด 2 กระสอบ พบว่าในการเลี้ยงแบบผสมอาหาร มีต้นทุนในการเลี้ยง 890 บาทต่อรอบ ซึ่งมีราคาลดลงจากเดิม 730 บาท คิดเป็นต้นทุนที่ลดลงร้อยละ 45 ด้านปริมาณผลผลิตต่อบ่อ จากเดิมที่เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปอย่างเดียว มีผลผลิต 31 กิโลกรัมต่อบ่อ ส่วนการเลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปผสมกากถั่วเหลือง พบว่ามีผลผลิตเพิ่มขึ้นคือ 38 กิโลกรัม ซึ่งเพิ่มขึ้นมา 7 กิโลกรัมต่อบ่อ คิดเป็นร้อยละ 22.6 ปัจจุบันแปลงใหญ่ทั่วไปจิ้งหรีดบ้านหนองไฮ หมู่ 11 ตำบลบ้านหัน สามารถพัฒนาต่อยอดการเชื่อมโยงตลาด จนมีที่จัดจำหน่ายที่ชัดเจนแน่นอน ส่งผลให้ในปี พ.ศ. 2565 เป็นต้นมา กลุ่มจิ้งหรีดบ้านหนองไฮ มีแผนที่จะพัฒนาประสานกับแหล่งเงินทุน เพื่อขยายกิจการเพิ่มศักยภาพการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาด 10,000 กิโลกรัมต่อเดือน ก่อให้เกิดการสร้างรายได้ที่มั่นคง สร้างอาชีพที่ยั่งยืนตลอดไป พึ่งพาตนเองได้ สามารถขยายผลต่อยอดกิจกรรมของกลุ่ม ซึ่งสามารถเป็นกลุ่มต้นแบบ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชน นักเรียนนักศึกษา ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้เป็นทางเลือกอาชีพอีกทางหนึ่งได้ สำนักงานเกษตรอำเภอโนนศิลา ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกิจกรรมดีๆของอำเภอเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
โอเค